วิ่งมาแล้วนะ
นู่นด้านล่างด้านล่าง
Enemy eliminated.
You hold the ticket to a whole new world.
พี่ตรงผมตรงผม ตรงผม
Be sure to present it before entry.
ต้องลงมาเอาเพื่อนนะ
วิ่งมาวิ่งนะ
ผมพี่ผมลูกซอง
ลงพร้อมกันเลย ผม เหลือตัวเดียว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ใกล้ได้ละ
หมด
เราโอเคเข้าวงดีกว่าพี่
เขาไปเอาโหล
ใช่
มาละมาละ
โอ้ย
โดนไปนัดหนึ่งเมื่อกี้
แตก
สวยพี่ ปะปะปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ในป้องในป้อง
ตรงนี้หลังบ้าน คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
มีคนตั้งป้อมอยู่นะ
ตัวนี้แหละ
อยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
หมดอ๋อยังมี
หมด
ละตาล
สุลต่าน
อ๋อบอทบอทมัน
เออ
โอ้พี่ก๊อฟเล่นปืนอะไรพี่
โอ ที เอส
เหรอ อ๋อ
คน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 อยู่ข้างหลังคน เก็บของเก็บของ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ข้างหลัง
Changing mag. Enemy down.
มันล็อกไม่ได้เมื่อกี้งงมาก
ล็อกไม่ได้นะถ้านั่งรถเก่งล็อกไม่ได้
อยู่ลานเจ็ตอ่ะอยู่ลานเจ็ตกันนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะสองตัว
ยังไงล่ะปืนผม เพลินเลยมาดิ
มาแล้วมาแล้ว
นี่
โหดร้าย
คนมอส จะกลับไปชุบเพื่อน เพื่อนเขาคานมาแน่
โอ้ยทุลักทุเล
เอ๊ะนี่เป็นไงเราเอ้าน้องป่านนี่ว่ะ
บอกแล้ว
เอาเลยพี่
ไป
ตัวเดียว
เอาเลยนั่นน่ะ
ยัดแม่งเลย
ยิงแม่งคุณตีนนึง ระวังระเบิด โดนระเบิดมาแล้วนะ
นู่นไง
ข้างบนข้างบน
ด้านหลังหรือเปล่าพี่
ข้างบนข้างบนข้างบนลานเจ็ต
ด้านหลังด้านหลัง
สอง
วิ่งออกมาตรงกระเช้าตัวหนึ่ง
เฮ้ยหลังโอ้โห
อยู่เฉยอยู่เฉย
โดนโดน เข้าบ้านไปละคนคน
ล่างแยกล่างแยกล่างแยก
อ่าตาย ตาย นี่นี่
นี่ไงไอ้โค้ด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 โค้ดโค้ด
อ้าว
ใช่ป่ะไม่ใช่ดีกว่า
อ้าว สไปซี่ <laughs> อีหยังวะ
วีรบุรุษนัดสุดท้าย